สดชื่นเต็มเครื่องเต็มระบบยกแผงนะครับ เมื่อวานนี้นะครับ ตัวเน้นตัวเต็งตัว วี ไอ พี อย่างโอกามา Thunder ซิตี้ก็สอนบาสทีมผู้มาเยือนไปแบบชนิดที่ขาดลอยให้ไป สิบเก้าจุดห้า ชนะแบบ โอ้โห สามสิบ เกือบเกือบ สี่สิบ แต้ม และบาสสดนะครับ ให้ไปที่ทางด้าน แอล เอ Clippers ก็ยังสดชื่นกันไปนะครับ ไม่หนำซ้ำครับ บาสสดครับ ให้ย้ำต่ำทางด้าน Memphis Grizzlies กับทางด้าน แอล เอ Clippers ครับที่ สองร้อยสามสิบเก้า แต้ม สาม win ติดๆกันที่ให้กันไป โอ้โห แตกเต็มกระดานขนาดนี้นะครับ ไม่หนำซ้ำนะครับ ชุดโครงการ สาม ชุดโครงการ สี่ ก็ยังมาเต็มระบบ โครงการ สาม ครับ มีสูงทางด้าน Phoenix Suns นะครับ สูงทางด้าน Portland Trail Blazers และสูงทางด้าน Memphis Grizzlies และโครงการ สี่ นะครับ สูงสเปอร์ สูง Dallas Mavericks สูง Phoenix Suns แล้วก็สูง แอล เอ Clippers มามาครบมาจบมาเต็มขนาดนี้ ขอแสดงความยินดีกับ เอฟ ซี ที่อยู่ในครอบครัวไผ่ทรีพ้อยต์ด้วยกันนะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับว่าจะอิ่มหนำสำราญกันได้ขนาดนี้สำหรับใครที่ต้องการแนวทางบาสเพิ่มเติมนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ ก็ปัดขวานะครับตามรูปโปรไฟล์จะมีทางเข้าครอบครัวอยู่ หรือแอดไลน์มาที่ แอท พี เอ ไอ เจ็ด ได้เลยสำหรับใครสนใจผมจะขึ้นลิงก์ที่หน้าจอแล้วก็ใต้คอมเมนต์ คลิกเข้ามา คลิกเข้ามามาเป็นครอบครัวเดียวกันสำหรับเช้าวันนี้ครับก็มีบาส NBA เนี่ยแข่งขันกันหมด ห้า คู่ วันนี้พิเศษครับผมจัดให้ สาม คู่แบบแจ่มๆชนิดที่เรียกว่าเอาไปแยกเน้นเอาไปแยกเน้น แยกเต็งเนี่ยกำไรอย่างแน่นอน วันนี้ครับคู่แรกเนี่ยมาที่ แอล เอ Lakers ครับที่นัดล่าสุดเนี่ยแพ้บัคมาแบบยับเยิน เพราะว่าพักผู้เล่นตัวจริงแทบทุกตำแหน่ง ต้องมาเจอกับทางด้านชิคาโกบูครับที่ผลงานในช่วงที่ ห้า นัดที่ผ่านมาก็ถือว่าไม่ขี้เหร่ชนะ สาม และแพ้ สอง วันนี้เจอศึกหนักมาเจอ แอล เอ Lakers ใครๆมองว่าชิคาโกบูครับเป็นทีม underrate มีแค่วูสวิชมีแค่โคบี้ไวท์จอร์จกิสดี้ ดูแล้วชื่อเสียงมีแต่พอลงสนามแล้วนะครับพวกนี้มักจะทำผลงานได้ดี บรรดาบาสสามคนที่ผมพูดไปข้างต้นเนี่ยมักจะถูกจับตาว่าเป็นนักบาสที่ underrate ต่ำกว่ามาตรฐานแต่แท้จริงแล้วไม่ใช่อย่างนั้นครับ โดยเฉพาะโคบี้ไวท์ลงสนามยามใดมีระดับ ยี่สิบ แต้มขึ้นแทบทุกเกมเลยทีเดียว เข้าใจได้ครับวันนี้มาเจอทีมแกร่งอย่าง แอล เอ Lakers ที่วันนี้มีโอกาสทั้งลูก้าทั้ง LeBron James ครับจะลงสนาม แต่เรทที่เปิดมาเนี่ยครับ สิบจุดห้า ผมยังเชื่อว่าวันนี้ชิคาโกบูจะแพ้ไม่เกิน สิบ แต้ม ขอให้ลองที่ทางด้านชิคาโกบูได้เลยครับ มาต่อคู่ที่สองเลยมาที่ซาคราเมนโตคิงครับ วันนี้เปิดบ้านเจอกับทางด้านมิลวอกกี้บัคบัควันนี้จะไม่มีผู้เล่นสำคัญอย่างไดเมียนลิลาร์ดลงสนาม ต้องเช็คฟิตทางด้านยานิสนะครับ ส่วนทางด้านเจ้าบ้านเองครับจะไม่มีทาบุนฮัสซาบูนิสเซนเตอร์ฮาฟตัวหลักลงสนามอย่างแน่นอน แต่อาวุธการเข้าทำของซาคราเมนโตคิงก็ยังดูดีดูหลากหลายมากกว่าทางด้านมิลวอกกี้บัคที่มียานิสแค่ตัวเดียว ทัพสำรอง หรือว่าแม้กระทั่งตัวจริงที่ไม่ใช่ยานิสเนี่ยผลงานเนี่ยแทบจะไม่ได้เรื่องเลยนะ ต้องมาเจออาวุธหลากหลายของซาคราเมนโตคิงอย่างแซ็กลาวีน มาลิกมังอะไรพวกนี้เรทเปิดมาวันนี้ครับซาคราเมนโตคิงต่อแค่แต้มเดียว ก็คิดว่าซาคราเมนโตคิงครับน่าจะเบียดเอาชนะ มิลวอกกี้บัคไปได้ในเช้าวันนี้ และไปต่อคู่สุดท้ายครับ คู่นี้แอตแลนตาฮอคเปิดบ้านเจอกับด้านโกลเด้นสเตท Warriors ใครที่ติดตามผลงานของโกลเด้นมานะครับ ผลงานดีมากๆครับ สิบเก้า เกมที่ผ่านมาที่เจมี่บัตเลอร์ลงสนามแพ้ สาม ชนะ สิบหก แต่เช้าวันนี้พวกเขาจะไม่มีผู้เล่นตัวหลักอย่างสตีเวนเคอรี่ลงสนามที่มีการบาดเจ็บหลัง ต้องดูอาการว่าจะพักกี่นัด วันนี้ครับบุกมาเยือนเป็นต่ออยู่แค่สองแต้ม บาสระบบบาสประสบการณ์อย่างโกลเด้นสเตท Warriors จะเอาชนะบาสอย่างแอตแลนตาฮอคที่เอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้ได้อย่างแน่นอนครับสองแต้มที่เปิดมาจัดหนักจัดเต็มที่ Golden State Warriors ได้เลยครับสามคู่ครับในวันนี้ที่คิดว่าจะทำผลงานได้ดี คู่แรกครับให้เป็นบาสรองรองที่ทางด้านชิคาโกบูลคู่ที่สองให้ต่อที่ทางด้านซาคราเมนโตคิงและคู่ที่สามก็ให้ต่อเช่นกัน ต่อไปที่ทางด้าน Golden State Warriors ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดหัวใจฝากกดคอมเมนต์ผมหน่อยละกันนะครับใครที่ตามผมในวันนี้ขอทุกคนโชคดี เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ